อยากไปส่อง TikTok ของคนอื่น แต่ไม่อยากให้เขารู้นะครับว่าเราไปส่อง TikTok ของเขาให้ใช้วิธีการตามนี้เลยครับ ก็ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปส่อง TikTok ของคนอื่นเนาะให้ลองมาเช็คข้อมูลและปรับค่าตามนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่ TikTok เสร็จแล้วให้กดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่ไอคอนตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ถ้ากดมาแล้วนะครับมันขึ้นแสดงผลแบบนี้นะครับ ประวัติการดูโปรไฟล์จะปรากฏที่นี่ ให้เรานะครับมากดรูปฟันเฟืองทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาปิดในส่วนของประวัติการดูโปรไฟล์ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ถ้าปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดกากบาท และมันจะย้อนกลับมาที่หน้าแบบนี้เนาะ ถ้าในหน้ายอดการดูโปรไฟล์หน้านี้นะครับ มันขึ้นแบบนี้ ก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถไปส่อง TikTok ของคนอื่นได้เลยนะครับ คนอื่นจะไม่รู้นะครับว่าเราได้เข้าไปส่องโปรไฟล์ TikTok ของเขา และเวลาที่มีคนอื่นมาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเรา เราก็จะไม่รู้นะว่ามีใครบ้างนะครับที่มาส่องโปรไฟล์ TikTok ของเรา ในระยะเวลา สามสิบ วัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ